นี่กิกี้จะมารีวิวครีมซองนะคะ ครีมบำรุงผมแบบซองนะคะ ผสมเคราตินด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkdกีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกี้จะมารีวิวครีมซองนะคะ ครีมบำรุงผมแบบซองนะคะ ผสมเคราตินด้วย และถูกมากซองละ หกสิบ พี นะคะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ไม่ถึง สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้นะคะ ซองหนึ่งนะคะ นี่คือสภาพผม ที่ใช้มาแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยี่ห้ออะไร ซองแบบไหน และหาซื้อได้ที่ไหน และไปดูวิธีการใช้วิธีการทำ ผลหลังจากการทำเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกอย่างไรจะดีเหมือนที่เขาเคลมหน้าซองหรือเปล่า ตามกิกกี้มาเลยค่ะ ทุกคนคะ กลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ ทุกคนกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมเหมือน เหมือนปีโป้อะ <laughs> หอมเหมือนขนมหวานเลยค่ะทุกคนดูนี่นะ ดู texture เขา โอ้ น่าจะใช้ได้ประมาณสองครั้ง แต่กิกกี้ใช้หมดเลยครั้งเดียว อยากบอกว่า หอมค่ะทุกคน หอม หอมอ่อนๆ หอมหอมหวานหวานๆนะคะทุกคน เดี๋ยวขอหมักไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เดี๋ยวมาล้างออกนะคะ ไปดูตอนแห้งกันค่ะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะหลังจากที่ใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะกิกกี้รู้สึกยังไงนะคะทุกคนจะเล่าให้ฟังค่ะ คือรู้สึกว่าผมนิ่มขึ้นนะคะทุกคนเหมือนที่เขาเคลมไว้เลยค่ะว่ามัน soft นะคะทำให้ผม soft ก็คือผมนุ่มนะคะ ผมก็นุ่มขึ้นจริงๆค่ะนุ่มขึ้นแล้วก็ดูแบบเอ่อไม่พันกันนะคะทุกคน เออ ผมเรานิ่มขึ้นแล้วก็ตรงขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะกิกกี้ผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครจะไปหามาใช้นะคะ พิกัดอยู่ที่ร้านไพรมาร์ค่ะ ไม่รู้ว่าไพรมาร์แต่ละที่จะมีหรือเปล่าแต่ไพรมาร์ที่อังกฤษ UK มีแน่นอนค่ะทุกคนลองไปหาดูนะคะ ลองมาใช้ตอนนี้ถูกด้วยค่ะแบบเป็นซองนะคะ ซองแค่ไม่ถึงหนึ่งปอนด์นะคะ ประมาณ หกสิบ พี นะคะทุกคนลองไปหาดูมาใช้กันนะคะ กิกกี้หวังว่าคลิปรีวิวครีมซอง บำรุงผมแบบ keratin นี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสูตรบำรุงผมแบบธรรมชาติหรือสูตรไหนก็ตามนะคะ อยากให้กิกกี้ลองทำลองใช้นะคะ เขียนคอมเมนต์แนะนำให้กิกกี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาลองใช้แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ kkdกีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ